กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับสถานการณ์ทางการเมืองกลับมาเป็นที่น่าสนใจหลังจากเมื่อวานนี้มีการชุมนุมของกลุ่มคนไล่พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของพันธมิตรที่มาจากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคนเสื้อแดงหรือแม้กระทั่งกปปสที่นำโดยทั้งจตุพรอดุลวีระไทยกรพิภพธงชัยแล้วก็อีกหลายท่านนะครับซึ่งล่าสุดทางตำรวจก็มาแล้วนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าอยู่ระหว่างการถอดเทปคำปราศัยนะครับว่าจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรได้บ้างแต่เบื้องต้นจะเป็นกรณีของพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อในช่วงที่ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมในปริมาณเกินที่กฎหมายกำหนดเพราะอยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับและวันนี้คุณจตุพรเองก็ประกาศนัดชุมนุมปราศัยกันต่อโดยพูดถึงขนาดที่ว่าจะนัดทุกวันนะครับอาจจะมีเว้นบางวันภายใต้เงื่อนไข แล้วก็สภาวะปัจจัยโดยบอกว่าไฮไลท์สำคัญในการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งถูกมองว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมหรือไม่เพราะเป็นวันครบรอบการยึดอำนาจโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็คือการแฉกันเองจริงๆจะเรียกว่าเป็นการสาวไส้ให้กากินก็ได้นะครับระหว่างจตุพรพรหมพันธ์กับ ดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือคุณสุพรอัฏฐาวงศ์หรือว่าคุณแรมโบ้อีสาน คุณจตุพรเนี่ยแฉ คุณเสกสกลถึงขนาดที่ว่าอยู่แก๊งไหนเข้าแก๊งไหนหัวหน้าหรือว่าเจ้านายตายหมดนะฮะ แฉกันขนาดนี้เลยนะครับและบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์โดยพูดในทำนองว่าเอ๊ะมันก็จะทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยพ่ายแพ้หรือไม่อย่างไรพอคุณจตุพรแฉออกไปแบบนั้นปุ๊บดร.เสกสกลเองก็แฉกลับสิครับและมันเป็นการแฉกลับในช่วงที่พวกเขาต่อสู้เคลื่อนไหวในช่วงการชุมนุมของคนเสื้อแดงข่าวแรกของเราจึงมาในหัวข้อที่ว่าตู่เต้นผู้มากบารมีเสกสกลแฉกลับทักษิณยิ่งลักษณ์ต้องยอม แฉมาแฉกลับด่ามาด่ากลับไม่โกงอันนี้เป็นภาษาในโลกออนไลน์ฮะคุณผู้ชมครับหัวข้อคุณผู้ชมดูอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะฮะสุพรหรือเสกสกลเข้ามาแฉบอกว่ารู้ไหมว่าตู่เต้นเนี่ยเป็นผู้มีเป็นผู้มากบารมีนะ ถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยยังต้องยอมนะครับคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ยืนยันนะครับว่าคำปราศัยที่จตุพรพาดพิงมาถึงตนเองนั้นเป็นเท็จคนที่ต่อรองเรียกผลประโยชน์และเอาตำแหน่งทางการเมืองได้ทุกอย่างทุกเรื่องพี่น้องคนเสื้อแดงรู้ดีว่าคือนายณัฐวุฒิกับนายจตุพร เพราะที่บ้านทั้งสองคนในสมัยนั้นมีข้าราชการวิ่งหาหัวกระไดไม่เคยแห้งเป็นผู้มีบารมีคับฟ้าตัวจริงที่นายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์ต้องง้อเอาใจทุกอย่างเพราะกลัวว่าจะพาคนเสื้อแดงหนีไปตั้งพรรคใหม่ไม่ช่วยพรรคเพื่อไทยจนทำให้บรรดาสสพรรคเพื่อไทยหลายคนอึดอัดที่ยอมตามใจแกนนำทั้งสองคนนี้พรรคเพื่อไทยกลายเป็นพรรคของนายจตุพรนายณัฐวุฒิสั่งการได้ทุกอย่างทำตัวยิ่งกว่าเจ้าของพรรค นายจตุพรอย่าได้นำความเท็จมาใส่ร้ายป้ายสีตนว่าอยู่ที่ไหนหัวหน้าตายหมดเพราะคนอย่างตนไม่เคยเรียกร้องหรือว่าข่มขู่นายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ว่าอยากได้ตำแหน่งถ้าไม่ได้ดั่งใจจะแยกออกมาตั้งพรรคคนเสื้อแดงข่มขู่อยู่ตลอดเวลาจนณขณะนั้นนายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์ต้องตามใจทุกอย่างให้นายณัฐวุฒิเป็นรัฐมนตรีช่วยถึงสองกระทรวงให้นายจตุพรนายณัฐวุฒิอยู่ลำดับบัญชีรายชื่อต้นๆของพรรคเพื่อไทยและก็ยังสามารถกำหนดว่าแกนนำเช่นนายแพทย์เหวง และคนอื่นๆมีลำดับที่ดีๆและก็มีตำแหน่งทางการเมืองตามความต้องการของสองคนนี้ทุกตำแหน่งคนในพรรคเพื่อไทยยุคนั้นอึดอัดจนลาออกไปหลายคนสองคนนี้คือผู้มีอิทธิพลตัวจริงทำให้พรรคเพื่อไทยไร้จุดยืนและตกต่ำมาจนถึงทุกวันนี้ โอ้โหคุณผู้ชมฮะจะไม่เรียกว่าสาวไส้กากินได้อย่างไร คนเสื้อแดงทุกคนรู้ดีว่าแกนนำสู้เพื่อผลประโยชน์ของตนเองนี่คือการข้ามศพคนเสื้อแดงนับร้อยศพเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองเพื่ออำนาจของตนทำให้คนเสื้อแดงรู้ทันแกนนำเหล่านี้จึงเริ่มถอยออกไปเรื่อยๆเริ่มไม่เชื่อแกนนำนปชอีกต่อไปอย่างนี้จะเรียกว่าหลอกคนเสื้อแดงมาตายเพื่อเส้นตำแหน่งให้กับแกนนำนปชเหล่านี้ย้ำว่าคนที่ขู่และก็สั่งนายทักษิณแล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ได้คือจตุพรกับณัฐวุฒิ เสกสกลเนี่ยเขาพูดถึงขนาดที่ว่า เรื่องพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ยตอนนั้นเขาพยายามจะเตือนคุณทักษิณ คุณยิ่งลักษณ์หรือแม้กระทั่งน้องสาวคุณทักษิณอย่างเจ๊แดงเนี่ยว่าพรบนิรโทษสุดพรบนิรโทษกรรมสุดซอยจะทำให้พังนะจะทำให้รัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยพัง ไม่มีใครสนใจ เสกสกลพูดถึงขนาดที่ว่าเขาเสนอไปแค่นั้นเนี่ยถูกไล่ ออกจากห้องประชุมเลยนะ แต่แตกต่างกับเต้นกับตู่ซึ่งเป็นผู้มีบารมี ขู่ต่อรองจนทักษิณกับยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องยอมเพราะกลัวว่าจะขนคนเสื้อแดงณขณะนั้นเนี่ยไปตั้งพรรคการเมืองใหม่โอ้โหคุณผู้ชมฮะ จตุพรซัดก่อนเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด แรมโบ้ซัดกลับว่าคุณหรือไม่ที่เหยียบย่ำศพคนเสื้อแดงหาผลประโยชน์แล้วก็ต่อรองมีอำนาจเหนือการตัดสินใจของทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์ซัดกันไปซัดกันมานะฮะคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์วันนี้ถ้าจตุพรขึ้นเวทีการชุมนุมในช่วงค่ำก็ต้องมารอดูนะครับว่าจตุพรนั้นจะซัดกับเสกสกลเนี่ยอย่างไรกันบ้าง มาที่หัวข้อข่าวถัดไปนะครับระวังแผ่นดินจะทรุดลอบเจาะฟันไม่เลี้ยงไม่หวั่นเทียบพิมรี่พาย คุณผู้ชมพยายามทำความเข้าใจหัวข้อกันก่อนแผ่นดินจะทรุดลอบเจาะฟันไม่เลี้ยงไม่หวั่นเทียบพิมรี่พาย ข่าวนี้เกิดมาจากการให้สัมภาษณ์ของคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งกำกับดูแลกรม ซึ่งกำกับดูแลกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งดูแลในเรื่องของการขุดเจาะน้ำบาดาลทั่วประเทศแน่นอนครับจุดตั้งต้นมันเกิดมาจากพิมรี่พายไปช่วยชาวบ้านที่อีสานสละเงินแสนเก้าช่วยให้พวกเขาเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาภายใต้ขนาดความลึกของบ่อ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรหลังจากนั้นคุณศักดาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกว่า งบของกรมที่ใช้มากกว่าพิมรี่พายเนี่ยสิบเท่าคุณพิมรี่พายใช้แสนเก้าของกรมอาจจะใช้ล้านเก้าสองล้านเนี่ยเพราะความลึกต่างกันคุณพิมรี่พายหลักสี่สิบเมตรแต่ของกรมเนี่ยอยู่ที่ระดับสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตร จนกระทั่งล่าสุดนะครับคุณวราวุธออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันไง จะเอามาเปรียบเทียบได้อย่างไรบางพื้นที่ขุดเป็นร้อยเมตรถึงจะเจอน้ำแต่บางพื้นที่ขุดแค่เพียง สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ยก็เจอน้ำบาดาลแล้วส่วนในพื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่รู้หรือไม่ว่าต้องขุดกันที่ระดับความลึก สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรโดยค่าใช้จ่ายก็มีราคาในการขุดแตกต่างกันไป ขุดตื้นราคาอาจจะหลักแสนขุดลึกเนี่ยขายหลักแสนไม่ได้แน่นอนนะครับกำลังจะบอกว่าถึงหลักล้านเลยหรือไม่ ยืนยันว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีราคากลางที่สำนักงบกำหนดเอาไว้ว่าอุปกรณ์ในการขุดเจาะน้ำบาดาลแต่ละอย่างมีราคาเท่าไหร่สามารถตรวจสอบได้หากบางพื้นที่มีการร้องเรียนเข้ามาทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะได้ลงไปตรวจสอบ อย่างไรก็ตามการออกมาช่วยเหลือประชาชนของคุณพิมรี่พายเป็นสิ่งที่ดีที่ปัจจุบันมีประชาชนหลายฝ่ายให้ความสนใจและมาช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนในเรื่องน้ำแต่การทำงานอาจแตกต่างกันทั้งในลักษณะการทำงานและความยากง่ายเพราะราชการก็ทราบกันดีว่ากฎระเบียบมันมีหลายอย่าง จนกระทั่งมาถึงคำถามสำคัญนะคุณผู้ชมครับตั้งใจฟังดีๆนักข่าวถามว่าเอ้าคุณวราวุธก่อนจะขุดเจาะน้ำบาดาลปกติแล้วเนี่ย จะมีกรมทรัพยากรธรณีไปสำรวจก่อนหรือไม่ต้องสำรวจก่อนไหมโดยเจ้าหน้าที่รัฐคุณวราวุธก็บอกว่าต้องมีการสำรวจก่อนเพื่อดูสภาพพื้นที่โดยรวมว่าปลอดภัยขนาดไหนที่จะเจาะถ้าเจาะแล้วพื้นที่ดังกล่าวยุบลงไปก็จะมีปัญหาและต้องดูด้วยว่าโดยรอบมีแหล่งน้ำบนดินหรือไม่ ถ้ามีก็จะพัฒนาแหล่งน้ำบนดินก่อนเพราะเราไม่จำเป็นเราไม่อยากเอาขึ้นมาใช้เพราะเป็นสมบัติที่ปู่ย่าตาทวดเก็บเอาไว้ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อนะครับว่าเอาแล้วกรณีถ้ามีภาคเอกชนเขาสามารถไปขุดเจาะได้ก่อนแล้วค่อยมาทำเรื่องทีหลังได้หรือไม่ คุณวราวุธก็บอกว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่มีความลึกเกินสิบห้าเมตร จะต้องได้รับการอนุญาตจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเสียก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เจาะแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หรืออาจจะมีผลต่อสภาพของชั้นใต้ดินจึงต้องสำรวจและขออนุญาตก่อนส่วนกรณีถ้ามีผู้ลักลอบขุดเจาะน้ำบาดาลเรากำลังดำเนินการตรวจสอบและปราบปรามโอ้โหใช้คำว่าถึงขนาดปราบปรามเนื่องจากกระทบกับชั้นน้ำใต้ดินที่อาจส่งผลทำให้ปริมาณน้ำลดลงอย่างมีนัยยะจนทำให้แผ่นดินทรุดโอ้โหคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็ต้องไปดูแหละว่าคุณพิมรี่พายเขา มีขั้นตอนการดำเนินการกันอย่างไรแต่คุณวราวุธพูดโดยภาพรวม ว่าถ้าทำไปแล้วโดยไม่ขออนุญาตภายใต้ความลึกสิบห้าเมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลกระทบ และจะต้องดำเนินการตรวจสอบพร้อมกับปราบปราม อย่าทำให้แผ่นดินทรุด นะครับ เรื่องของพิมรี่พายเนี่ยนะฮะยังมีประเด็นให้พูดถึงเยอะเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เรานำเสนอข่าวนี้ก็อยากให้เป็นการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่รัฐเวลาจะทำโครงการใช้จ่ายงบประมาณภาษีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังแล้วก็ทำให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ มาดูข่าวถัดไปนะครับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนนี้ก็เริ่มมีแคนดิเดตผู้ท้าชิงเนี่ยทยอยเปิดตัวออกมาเรื่อยๆหนึ่งในนั้นก็คือคุณชัชชาตินะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนิด้าโพลให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่นับการตัดสินใจที่ยังไม่รู้ของคนกทม ว่าจะเลือกใครคุณชัชชาติโพลของนิด้าโพลสองรอบมาเป็นเบอร์หนึ่ง แต่คนที่ตามมาอันดับสองติดๆก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับบิ๊กแป๊ะยอมรับแล้วนะครับว่าเขาจะลงในนามอิสระไม่ได้ลงในนามพรรคหรือพรรคพลังประชารัฐแต่คำว่าอิสระที่ว่านั้นเนี่ยมันต้องขีดเส้นใต้ คืออาจจะไม่มีพรรคแต่มีพวก อ่าอันนี้สำคัญเพราะพลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่าคนที่โทรศัพท์มาพูดคุยสอบถามเนี่ยคือบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเราจึงมาในหัวข้อที่ว่าป๋าดันของแท้บิ๊กแป๊ะท้าชิงผู้ว่ากทมตำรวจเพื่อประชาชน อันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะตำรวจเพื่อประชาชนเดี๋ยวมันมีที่มาที่ไปนะครับพอบิ๊กแป๊ะให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่เข้าใจได้ว่าบิ๊กป้อมดันบิ๊กแป๊ะเป็นป๋าดันของแท้เนี่ยนะครับแม้จะไม่ลงในนามพปชรเพราะประเมินภาพลักษณ์และความนิยมของคนกทมที่มีต่อพรรคพลังประชารัฐณขณะนี้ว่ามันจะ ไม่เป็นผลดีกับการเลือกตั้งรอบนี้สักเท่าไหร่ นักข่าวก็เลยไปสอบถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีย้ำว่าเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยเนี่ยนะครับ บอกว่าตนไม่ได้พูดยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่ส่งผู้สมัครในนามพรรคอย่างแน่นอนแต่จะสนับสนุนใครเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ามันเป็นแท็กติก ทางการเมืองที่ดูสภาพข้อเท็จจริง ตามกาละและเทศะในขณะนั้นว่าถ้าส่งในนามพรรคมันเสียมากกว่าได้หรือเปล่าแต่ยืนยันว่าแม้ไม่ส่งแต่จะสนับสนุนใครก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าพูดแบบนี้สนับสนุนแน่นะครับ โดยบิ๊กป้อมบอกว่าที่ผ่านมาสามารถทำได้ นักข่าวก็เลยสอบถามตรงๆเลยว่าบุคคลที่จะสนับสนุนเนี่ยคือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ใช่หรือไม่ บิ๊กป้อมก็มาตามสไตล์เลยนะฮะบอกว่าก็ยังไม่รู้ เมื่อถามย้ำว่าเอ้าก็พลเอกจักรพลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยเป็นคนบอกเอง ว่าบิ๊กป้อมเนี่ยแนะนำว่าถ้ายังไม่ทำอะไรก็ให้มาลงสมัครผู้ว่ากทมพอพลเอกประวิตรโดนจี้ถามแบบนี้ก็บอกว่าไม่รู้ต้องไปถามพลตำรวจเอกจักรทิพย์ส่วนตัวถ้าเขาจะลงก็ดีตรงนี้แหละครับไอ้ที่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้เนี่ยจริงๆก็รู้หมดแหละครับระดับบิ๊กป้อมเนี่ยคำถามในลักษณะแบบนี้จะไม่รู้ได้ยังไงพอมาบอกว่าส่วนตัวถ้าเขาจะลงก็ดีมันยิ่งชัดเจนว่าก็สนับสนุนใช่หรือไม่ เพราะตั้งใจทำงานเห็นไหมฮะเริ่มชมแล้วนะครับเริ่มอวยแล้วนะครับเริ่มดันแล้วนะครับตั้งใจทำงานเป็นผบตรมาตั้งห้าปีทำงานให้กับประชาชนมาโดยตลอดนี่ไงที่บอกว่าเป็นตำรวจเพื่อประชาชน เมื่อถามว่าการสนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ลงสมัครเพื่อเป็นนอมินีให้กับพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรก็บอกว่าเดี๋ยวดูก่อน นี่ฮะ โอ้โหคือจะตอบชัดๆไปเลยมันก็ไม่ใช่บิ๊กป้อม คุณผู้ชมครับสำคัญนะนักการเมือง มีสไตล์การตอบคำถามนักข่าวไม่เหมือนกัน เขาจะถือหลักอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาจะพูดหรือว่ายืนยันกับนักข่าวเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่พูดหรอกครับ เขาไม่พูดแต่ถ้าเราอ่านจาก ลำดับการให้สัมภาษณ์พอถามจี้ว่าเอาบิ๊กแป๊ะบอกว่าส่งบิ๊กแป๊ะไม่รู้พอถามจี้ไม่รู้แต่พอถามว่าดีไหมอ๋อก็ดีนะ เขาลงก็ดีเพราะตั้งใจทำงานเป็นผบตรมาห้าปีทำงานให้กับประชาชนมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟันธงได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วแหละมั้งครับว่าป๋าดันเพราะคนอย่างบิ๊กแป๊ะถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้น แล้วประกาศชัดเจนนะครับว่าจะลงรับสมัคร เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความชัดเจนที่ปรากฏกันออกมาแต่ย้ำจะเลือกตั้งวันไหนเนี่ยนะครับยังไม่รู้กันเลยนะครับ ข้ามไปที่เมียนมานะครับสถานการณ์ณขณะนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้มีการนำเสนอออกมาจากสื่อท้องถิ่นนะครับว่ายอดผู้เสียชีวิตณขณะนี้อยู่ที่กว่าห้าร้อยคนนะครับ อยู่ที่กว่าห้าร้อยคนแน่นอนครับผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำการยึดอำนาจในครั้งนี้นะครับ ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาฝ่ายผู้ชุมนุมถูกกระทำมากกว่า ทำให้พวกเขาเลือดเข้าตาหลังพิงฝาเราจึงมาในหัวข้อนี้ครับพม่าประดิษฐ์จับอาวุธสู้ทหารหลังพิงฝาแล้ว มันเป็นหลักทั่วไปนะครับพอถูกกระทำมากๆสู้ไม่ได้ก็ต้องหาอาวุธเนี่ยมาต่อสู้จะเพื่อปกป้องตัวเองเพื่อให้ต่อกรกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ มีรายงานเข้ามานะครับว่ามณฑลสกายชาวบ้านที่เมืองยิงมาบิน หลายร้อยคนเลยนะครับจากหลายหมู่บ้านเขารวมตัวกันจับอาวุธประดิษฐ์เอง คุณผู้ชมดูภาพฮะเขาใช้คำว่าเป็นอาวุธประดิษฐ์เองป้องกันการโจมตีของทหารเมียนมาประมาณหนึ่งร้อยนายที่พยายามบุกเข้าไปภายในหมู่บ้านของพวกเขาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ที่สองเมษายนที่ผ่านมา เมื่อทราบข่าวทหารว่าจะบุกโจมตีชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ รีบรุดเข้าไปช่วยป้องกันการโจมตีของทหารทันที โดยสำนักข่าวอิรวดีในเมียนมารายงานนะครับว่าอาวุธที่ชาวบ้านใช้ป้องกันตัวเองล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธที่ชาวบ้านประดิษฐ์กันเอง เช่นปืนที่ตั้งอยู่กับที่และก็ปืนที่ใช้แรงดันจากแก๊สขับเคลื่อนลูกกระสุนลูกแก้วและก็ลูกเหล็กพวกเขามีความจำเป็นต้องจับอาวุธสู้มิเช่นนั้นแล้วคนในรุ่นเขาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้ เมียนมานาวนะครับรายงานว่ามีอดีตตำรวจหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีถึงขนาดละทิ้งเครื่องแบบมาร่วมเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลทหารกับขบวนการของ ซี ดี เอ็ม หรือว่าอารยะขัดขืนได้รวมกับชาวบ้านจำนวนหนึ่งบุกโจมตีสถานีตำรวจในเมืองตะมู่มณฑลสกายเมื่อวันพฤหัสบดีที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านใช้ระเบิดมือสามลูกโจมตีสถานีตำรวจหลังจากนั้นพวกเขาก็นั่งพักอยู่ใกล้กับสถานีสักครู่ทหารเมียนมาก็จู่โจมยิงกระสุนปืนเข้าใส่ชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับตามรายงานระบุถึงขนาดที่ว่ามีตำรวจเมียนมาเนี่ยนะครับเสียชีวิตจากระเบิดที่ถูกขว้างโจมตีเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยห้ารายด้วยกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ คือสู้แล้ว สูญเสียบาดเจ็บล้มตายอยู่ฝ่ายเดียว มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับเลือดเข้าตาหลังพิงฝาก็ต้องสู้กันแบบนี้ นี่คือสงครามกลางเมืองอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าต่างชาติหรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะเข้ามา คลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ย ได้อย่างไรเมื่อไหร่ นี่ครับ ก็สู้ได้เท่าที่สู้ใช้คำว่าเป็นเมียนมาประดิษฐ์เป็นอาวุธเมียนมาประดิษฐ์ตามที่ผมเอาภาพแล้วก็ข้อมูลนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ พูดถึงตำรวจมาต่อกันที่คดีของตำรวจไทยกันบ้างนะครับเกิดขึ้นที่บัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนคลิปนี้เป็นคลิปเจ้าปัญหาคือชาวบ้านเนี่ยขับรถไปบนถนนแล้วไปเห็นรถควบคุมผู้ต้องขังนะ ของตำรวจสภ.บัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยขับสายไปสายมากินเลนซ้ายทีขวาที รู้สึกว่าคนขับมีอาการผิดปกติถ้าตั้งคำถามแบบสายตาเห็นก็จะคิดว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าแต่มันเป็นรถตำรวจนะมันเป็นรถในราชการนะขับแบบนี้เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปไปเขาก็บ่นไปบอกโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยตำรวจเอ้ยจอดได้แล้วพักดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะฮะคุณผู้ชมครับ ชาวบ้านเขาก็พูดกันไป จนข่าวที่นำเสนอออกมาเนี่ยบอกว่าได้กลิ่นคล้ายกับละมุดอะ ตอนลงไปคุยกับตำรวจเนี่ยนะครับเหมือนเมามาหรือเปล่า พอมีการเอาคลิปนี้ไปแชร์ในโซเชียลมีเดียตำรวจคนดังกล่าวก็ติดต่อมายังชาวบ้านว่าขอให้ลบคลิปได้ไหม แต่สุดท้ายมันไม่ทัน แน่นอนครับคุณผู้ชมครับพอคลิปมันเป็นข่าวมันแพร่มีพี่น้องประชาชนเห็นเนี่ยนะครับก็ร้อนไปถึงพลตำรวจตรีพรชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ออกหนังสือเลยนะครับว่าให้สภ.บัวใหญ่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง และให้รายงานประเด็นนี้เนี่ยให้ตนเองได้รับทราบภายในเจ็ดวัน จนกระทั่งวันนี้ครับ ที่สภ.บัวใหญ่ได้ทำการเรียกตำรวจคนที่ขับรถคันนี้เนี่ย เอียงไปเอียงมาเนี่ยมาสอบถามแล้วต้องใช้คำว่าคดีพลิกครับ ตอนแรกทุกคนฟันธงเป็นเสียงเดียวกันว่าหูเมาแน่เลยเดี๋ยวจะดูบทลงโทษว่าจะลงโทษกันอย่างไร ปรากฏว่าจากการสอบถามพบว่าตำรวจนายนี้เขามีอาการป่วยครับ เขาป่วยครับเนื่องจากเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนมีบาดแผลบริเวณศีรษะแล้วมันกระทบกระเทือนไปถึงสมองจนต้องรับประทานยาเป็นประจำ เจ้าตัวอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปว่าวันนั้นเขาไม่ได้เมาอย่างแน่นอนแต่เป็นอาการขาดยาครับ มีอาการทางสมองขาดยาจึงรู้สึกมึนๆทำให้ขับรถเนี่ยส่ายไปแล้วก็ส่ายมาซึ่งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยยังไม่ปักใจเชื่อบอกว่าต้องมีการสอบพยานที่พบเห็นเหตุการณ์คนอื่นๆรวมทั้งหาหลักฐานเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นจากการสอบในเบื้องต้นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็เลยบอกว่าให้ตำรวจคนขับรถดังกล่าวเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไปก่อนจนกว่าจะทำการสอบสวนแล้วเสร็จ อย่างไรก็ตามหากพบว่ามีอาการป่วยจริงก็จะให้ไปรักษาอาการให้หายดีเสียก่อนจึงค่อยกลับมาประจำการเสียใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากจริงๆแล้วพบว่ามันเป็นอาการเมาซึ่งเป็นการกระทำผิดวินัยจริงก็จะต้องถูกดำเนินการเอาผิดทางวินัยอย่างเด็ดขาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมายืนยันครับว่าจะดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลืออย่างแน่นอนสรุปก็คือว่าเคยประสบอุบัติเหตุมีอาการทางสมองต้องรับประทานยาอยู่ตลอดเวลาวันนั้นขาดยาครับขาดยา ก็เลยอาการออกขับรถคล้ายกับคนเมาแต่ไม่ได้เมานะ นี่ครับคุณผู้ชมบอกว่ากินข้าวนะไม่ได้กินหญ้า บอกมาได้ป่วยแล้วมาขับรถทำไมจับได้แต่ประชาชนขาดยาหรือว่าเมากันแน่ นี่ฮะ มันก็เป็นเช่นนี้ มันก็เป็นเช่นนี้ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอทคอม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ